โอ้ ของพ่อเสร็จแล้ว
วันเสาร์ครับ
ใช่
เย็นวันเสาร์
วันที่แล้วเรากินกุ้ง
เย็นวันเสาร์ที่วันที่เท่าไหร่วันนี้
ใช่ ไม่รู้ค่ะ แล้วก็เลยกินอะไร
เดี๋ยววัน ที่เก้าอ่า
ยี่สิบเก้าค่ะ
ไม่ใช่ยี่สิบเก้าวันที่เก้า
อันนี้แก้วนะ
ย่างเนื้อครับย่างก้อยครับ
พูดผิดเมื่อกี้ค่ะ
ย่างก้อยแห่งความหลังเมื่อประมาณ
ใช่ค่ะ มีแขกคืนมาใหม่ก็คือตุ๊กตาตุ่มนั่นเอง
สาม สามสิบ
เขาก็อยากกินเหมือนกันแกเขาไม่อยากกินเกิดกินข้าวผัด
ห้าปีสามสิบหกปีที่แล้ว
กับแก
นี่เลย
ขโมยพระองค์
กับข้าวแห่งความหลัง
ใช่ค่ะแกแก
นี่ชีสนี่
แกแก แก
นี่
ใช่
อันนี้ซอยจุนิดหน่อย
ทั้งมาหาหนูหน่อย ทั้งมาหาหนูหน่อย
ขมอำลำอำลำ
ทั้งมาหาหนูหน่อยสิ
หัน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 อะไรฮะอ๋ออยู่พิงพิงเอาพิงพิงกันนี่ อ่ะพิงพิงอ๋อต้นไม้ที่เราไอ้ดัดมันก่อนนี่ไง
ใช่แก
ต้นมะขาม
แกแก
กำลังเป็นรูปทรงครับวันก่อนมาตัดไอ้ตัวนั้นมาออกก็เลยแบบตอนนี้มันจะเป็นรูปทรงอีกแบบ
แก
เดี๋ยวจะลามไปเรื่อยๆให้มันแบบยาวๆครับยาวๆขายต้นละประมาณแสนหนึ่งครับ
แก ใช่ค่ะ
เออ
อันนี้ไม่ใช่บ้านของเรานะคะ
อ้าวมันบ้านไม่ใช่บ้านของเราได้ไงอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟิลเตอร์ออกมาหน่อยเดี๋ยวเออ
โอเค
อ่ากำลังดักอยู่กำลังดัก นี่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 โอเค
มีแขกเชิญมาใหม่คือตุ๊กตาตุ่น
อ่ะ ลูกการ์ตูน
ใช่อ่ะเขาบอกว่าไม่กินหรอกเขากินข้าวมาแล้วกับแม่กับลูก
อืม อ๋ออ่า
พ่อ
เอามามามา
แล้วก็พี่
วันนี้วันนี้มีมีนี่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 
เขาค่ะ มีแขกเชิญมาสองคน
นี
คือชื่อต้นไม้ต้นไม้มาด้วย
่
ต้นไม้มะขามนี่เองเนี่ย
ซ้ำเออเขาเรียกอะไรจอกจอก
มี
แล้วก็คะน้า
พ่อ มีแม่
ผัก
มีลูก
อันนี้จะปิ้งก้อยครับปิ้งก้อยโอ้ปิ้งก้อยนี่ผมจำได้สมัยก่อนไป ลากไม้ลากเสา
ตรงนู้น
ลากเสาบ้าน
ที่
อายุประมาณสัก
นี่
เจ็ดแปดขวบ
ใช่แก
ปหนึ่งปสองอะกี่ขวบไม่รู้ประมาณปหนึ่งปสอง
ใช่ นี่ไม่ใช่บ้านเรานะอันนี้คือป่าละแกมา
คุณตาพาไปลากไม้เอาช้างลากไม้จากภูเขาลงมา
ที่เราจะมานะคะ
ตาเก๋ตาเก๋
ตะเกียเกีย
อืม คือเวลาเราไปลากไม้เนี่ย
ใช่แค่ใช่แค่ ใช่แค่
เขาจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะ
จูเบบี้ง่า
กับข้าวของ
ย
ของการละวานอ่ะละวาน
ใช่แค่ใช่แค่
ละว่านละว่านน่ะนะ
แค่
อืม
อยู่ในต้นไม้
วานอ่ะวาน เขาก็จะมีนี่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 ก้อยเนี่ย
แล้วแกะอยู่ใน
ย่างก้อยเนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดที่เคยกินมาตอนนั้นเลยที่ ที่เราอายุประมาณ
เราก็แน่จับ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 
เจ็ดแปดขวบเนาะว่าป ปสองปสาม จำจำไม่ได้ว่าปไหนแต่ว่าได้ไปกับตาแก่ ตอน อ่าแถวแถวโคกลมอะครับโคกลม โคกลมเด้อแถวบ้านเฮา
มีแค่ เชิญมาไหม
โคกลมโคกลม
มีแค่เชิญมาไหม
ดึงออกมามันมีหลายหลายหลายท่อน
มี
สมัยก่อนยังพอได้อยู่ประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้ว
พ่อพ่อพ่อ พ่อเจ๋ ฮะ
เสาที่เป็นแบบว่า ครับผม
พ่อ พี่แขกเชิญสามคนมาใหม่
<laughs> ใครอ่ะ
ชื่ออุ๋งอุ๋ง
อุ้งอุ้ง
เขาไม่กินหรอกเขาเดี๋ยวเขาอ้วนอยู่แล้ว
อ๋อ
ตัวเนี้ยหอมมากเลยเขาก็เลยอยากกินมันก็เอามากินแล้วเนี่ยโอ้หอมเล็กๆมากเลย
<laughs>
พอตัดต้นไม้มา มันก็เลยหอมเลยเนี่ย
เออ
เนี่ยมันไม่อ้วนเลยมันหอม
ครับผม เสาเสาจะยาวประมาณ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
แล้วใช่ปะ
สาม สาม
พ่อไม่รู้ พ่อไม่รู้อีกว่าน้ำมันอยู่ในนี้
หกหกเมตรหกเจ็ดเมตรอะครับเสาประมาณเสาประมาณหกเจ็ดเมตร
พ่อจ๋า พี่ยิงหนูไหมเนี่ย
สมัยก่อน
โล พี่ยิงหรือเปล่า
แต่อันนี้อันนี้อันนี้คือความทรงจำส่วนส่วนส่วนของการกิน
นั่ง แบบนี้ก็
ผมไปอยากไปมากเลยไปไปดูช้างลาก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช้างลากเสาซุง
เอ๊ะใช่ ใช่ใช่ใช่
เสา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 ไม่ใช่ซุงหรอกเสา
ใช่ หนูยังไม่เกิดเกิดเลยนะคะหนูเกิดทีหลังดีแล้ว
เพราะว่าเขาเขา เออหนูหนูยังไม่เกิดหรอกค่ะ
แกแก ไม่อยากกินมากเลย
กินอันไหนคะ
กินไปเรื่อยเนี่ย
<laughs> อ่า เอ่อ ก็ประมาณสามสิบ กว่าปีที่แล้ว
ใช่ คันต้อง
แต่ภูเขาแถวบ้านก็มีนายทุนไป
แม่คะหนูคันเนี่ย
เอาลงมาอยู่แล้วครับก่อนหน้านั้นประมาณสิบสี่สิบปีที่แล้วจะมีนายทุนมาอยู่แล้ว
คันตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แม่คะช่วยหนูด้วยมันคันตรงนี้
สี่สิบปี จะมีจะมี
จับแข้งจับขาทำไมล่ะ
เกิดมาก็มีนะเกิดมาก็เห็นอยู่นะตอนในช่วงประมาณสัก
คันน่ะ
ทายาให้จับทำไม
อายุ ห้าหกขวบเนี่ยจะเห็นรถไม้ซุง
ไม่ได้จับ หนูแค่ใช้เสื้อจับเนี่ย
วิ่งผ่านในหมู่บ้านอยู่
ใช่แค่
ไม้ซุงไม้ซุงตอนนี้น่าจะอยู่ บ้านคนรวยๆแถวกรุงเทพนี่แหละไม้ซุง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หรือมันก็ไม่แน่มันอาจจะไปทั่วโลกก็ได้
โคโลกก็ตายเลยสิแท้
อ๋ออย่าเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็ติด เตาพอดีอยู่
เอา
เดินนั่น
เขาอัดคลิปอยู่นะ พูดเพราะหน่อยอ๋อเอาเอาความจริงเลยใช่ไหม
อืม
เออ
เช่นเดินเดินมา
เพราะว่าตอนอยู่ต่างจังหวัดสมัยก่อนการที่จะมีเนื้อกินเนี่ย มันจะยากมาก มันจะไม่ใช่อยู่ๆแล้วเดินไปซื้อเดินไปซื้อมากินเลยมันมันไม่มี
รับกี่อันแก รับกี่อันแก
มันต้องมีเทศกาลหรือไม่ก็
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่เทศกาลคริสต์มาส
ไม่ใช่
แล้วอะไรอ่ะ
อ่าบุญบั้งไฟ
ฮะลงไป
บุญพระเวทบุญบั้งไฟเนี่ยเอออันนี้จะได้มี
โอเค
แล้วก็มีอะไรอีกอันหนึ่ง ก้อย ส่วนตัวนั้นจะ ประสบการณ์เคยเคยไปดูเขา ไอ
ไปดูคน
เขาฆ่า ฆ่าฆ่าควายสมัยก่อนควายเยอะแถวบ้าน
ฮะ ควายเหรอ
อืม ควายเยอะ
ตอนเป็นวัยรุ่นวัยรุ่น
เนื้อควายเนี่ยจะไม่ไม่ค่อยอร่อยเท่าเนื้อวัว
อ้าว
สมัยก่อนเขาจะฆ่าควายทุกปี แต่ปี
พ่อจ๋า
ปัจจุบันเนี่ยมันจะไม่มีแล้ว
พ่อจ๋า
สมัยก่อนนี่เนื้อวัวอร่อยนะแต่ทุกวันนี้เนื้อควายอร่อยเพราะไม่มีการฆ่าควาย
มันอร่อยเหรอ
อร่อย
อร่อยเป็นบ้านี่ มันจะเป็นบ้านะพ่อ
อืมเขาจะเป็นบ้านะ
พ่อจ๋า
จ๋า
พ่อถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พ่อมาคุยกับหนูหน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปก่อนนะเดี๋ยวพ่อเล่าความหลังก่อนสักแป๊บนะความหลังของพ่อ เมื่อประมาณเกือบ
ใช่แก หนูกำลังตัดกิน
ก็สี่สิบ สี่สิบสองปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ
สี่สิบสองปีที่แล้วก็เกิดได้ประมาณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
หกขวบ
ใช่ค่ะ
หกขวบก็ หกขวบเจ็ดขวบแปดขวบก็โตกว่ายายผิงหน่อยนึงอ่ะ กำลังเหมือนยายผิงนี่แหละ
ใช่ค่ะ
เอออย่างนี้แหละ เชื่อเถอะ ประมาณเจ็ดแปดขวบอะเต็มที่ตอนนั้นอะ แล้วได้กินไอ้ก้อยเนื้อเนี่ยอร่อยที่สุดเพราะอะไรเพราะว่าเราเหนื่อยเราไม่ได้กินข้าว
ใช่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 
เราเล่นสนุก
พ่อหนูไปทำงานด้วย
ใช่เราเล่นสนุกไงเล่นสนุกในแบบเด็กๆอะไปดูช้างลากซุงลาก
พ่อหนู พ่อหนูพ่อหนูไปทำงานด้วยนะ
เสา บ้าน เออเหมือนหนูเหมือนพ่อเลยว่ะ ชีวิตหนูเนี่ยเหมือนพ่อเลย หนูไปช่วยพ่อ
พอหนูไปทำงานเก่งแย่
แต่หนู ไม่รู้หรอกว่าไอเขาเรียกอะไรนะ ความเหนื่อยยากมันเป็นยังไง
ไม่รู้
เดี๋ยวโตมาหนูก็รู้เอง
ความยากคือ
อันนี้ก็เลยเป็นความหลังก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อก้อยเนื้อ
ไม่ใช่วันหน้านะไม่ใช่วันหน้านะ
สางตะแนมอ่าสางตะแนมมั้ง สางตะแนม
ย้อนเวลา ตึ๊ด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 
สางตะแนมบ้านโนนสูง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่เหรอคะ
สมัยก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลากเสา
เป๊ะ
เสาพื้นเนาะเสาพื้น
เป๊ะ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 
ไปน้ำตา
เอาเป๊ะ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 แล้วอ่ะ
ตาที่ไหล ไปน้ำตาที่ไหลเด้อสมัยก่อน ตอนนั้นยังมีป้าสงวนป้าสงวนไม่ได้เนาะสมัยก่อนยังมีได้
ทำไมต้องพูดคำภาษาอะไรเงี้ยคำภาษา
ภาษาภูไทยค่ะ
ภาษาไทย
อืมภาษาภูไทยที่นี่
นี่ไง
มีแม้นอันนั้นนะภาษาลาวภาษาอัน บ้านแม้อันนั้นมีแม้นบ้านพอบ้านพอต้องเป็นผู้ไทยพี่เหลือนี่นี่นะ เอาไหมพี่เหลือนี่
อย่างนี้
มีแม้นพี่เหลือ เอาไหมพี่เหลือ
ลุงตู่
อ้าวลุงตู่เฉยๆไรเนี่ยโอ้ยว่าไปว่ามาห้องลุงตู่โลดตลอด จักพี่เหลือแย่จริงนะ งานเฮาพอแล้วบาท อ่ะเดี๋ยวอันนี้อันเนี้ยเนี่ย
ลุงตู่ลุงตู่ลุงตู่
ไม่ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว พ่อยังไม่อยาก
งิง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 
โดนลุงตู่พาไปเที่ยวไอ้คุก <laughs> อ่าโซจูโซจูวันนี้โซจูนะครับนะโซจูโซจู
ไม่รอแป๊บนึงนะคะ
จอกจอกกับอันนี้กับกับคะนา
ไม่รอแป๊บนึงจะเปล่าอ่ะ
นี่เจ้าโอ้เจ้า
รอแป๊บแป๊บเดียวอ่ะแป๊บ
ผมโอ้ผมไม่ต้องพูดถึง
อย่าเดินบ่อยสิคะ
เดียว
อืม อ่ารีบกินรีบกินวันนี้เขามีอะไรนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวแพนไปทางนู้นมันจะมี อันนู้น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 อ๋อเขาจะทำอะไรนะ เออย่าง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 นี่มาทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไอ้ไอ้อะไรนะ ใบมะกอกกับ ใบชะพูมาด้วยมากินมาใส่ด้วยกันเลยกินกับผักเอ้ยอร่อยอ้ำลำอ้ำลำยอดมะขามมันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กินตรงนี้นี่ อ่าเตรียมพร้อมแล้วครับโน่นเต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยมอ๋ออ๋อ เต็มเปี่ยมเต็มเปี่ยม โอ้พัดลมพัดลมขณะนี้เวลา
ตอนนี้ไม่เหรอ
สิบเจ็ดนาฬิกา
หนึ่งนาฬิกา
พอดีพอดีพอดี สิบเจ็ดนาฬิกา
มาแล้วค่ะเนี่ย
สี่สิบนาที
นั่งนั่งนั่งไหน
นั่ง
อ่าโอเคนั่งนู่นแหละนั่ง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 กินสองคนนั่นแหละสองไม่ลูกหิวอยู่สองคน
พี่พงษ์ก็มาอยู่พี่พงษ์เขารีบกินสิ
อืม
พี่พงษ์พี่พงษ์เขาไม่ว่า
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวรอดู part ต่อไปครับ อี พี ต่อไป
อี พี อะไรไม่ใช่ อี พี นะแก